จังหวัดสตูลถอดบทเรียนเส้นทางค้ามนุษย์เสริมเขี้ยวเล็บสร้างเครือข่ายข่าวกลุ่มประมงพื้นบ้าน ทัพเรือภาคที่ 3 มอบหมายให้นาวาโทรัฐพลแก้วกระจายผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 452 จัดอบรมโครงการสร้างเครือข่ายด้านการข่าวในกลุ่มประมงทะเลพื้นบ้านเพื่อการแก้ไขปัญหาป้องกันและสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐในการปราบปรามการค้ามนุษย์ ทั้งนี้จากความยากลำบาก <coughs> ทั้งนี้จากความยากลำบากในการเฝ้าระวังตามแนวตะเข็บชายแดนทางทะเลของหน่วยรักษาความมั่นคงด้วยพื้นที่อาณาเขตที่กว้างฝั่งทะเลอันดามันมีชายฝั่งทะเลยาวถึง 1,000 ขอไปครับ ชายฝั่งทะเลอันดามันมีชายฝั่งทะเลที่ยาวประมาณ 144.8 กิโลเมตรสามารถเดินทางได้ทั้งทางบกและทางทะเลจึงทำให้ยากต่อการควบคุมผู้ที่ลักลอบนำพาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาทำงานในประเทศไทยหรือการนำแรงงานต่างด้าวส่งต่อให้กับประเทศเพื่อนบ้านส่งผลให้มีการเล็ดลอดรวมทั้งการอพยพเคลื่อนย้ายถิ่นฐานของแรงงานโดยเฉพาะชาวโรฮิงญาที่เล็ดลอบเข้ามาได้ง่ายแม้จะเฝ้าระวังเข้มในการลาดตระเวนทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศแล้วก็ตามโดยบทเรียนเมื่อต้นเดือนมิถุนายน 2565 ที่ผ่านมาพบชาวโรฮิงญา 59 คนหลบหนีเข้ามาในประเทศบริเวณอ่าวกำนันที่เกาะดงในเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตาบริเวณเกาะดงโดยเป็นหญิงถึง 23 ราย เป็นชาย 31 รายและเด็ก 5 ราย นอกจากนี้ยังพบอีกว่าในห้วงเดือนเดียวกันคือเดือนมิถุนายน เรือได้ขนชาวโรฮิงญาเคยถูกคลื่นซัดจนเรือแตกห่างไปเพียง 5 ไมล์ทะเลเท่านั้น จากสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งในการทบทวนภารกิจของหน่วยความมั่นคงหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 452 ได้จัดโครงการสร้างเครือข่ายด้านการข่าวในกลุ่มประมงทะเลพื้นบ้านเพื่อการแก้ไขปัญหาป้องกันและสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐในการปราบปรามการค้ามนุษย์ จำนวน 50 คนที่ห้องประชุมบารารีสอร์ทตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูล ในการประสานความร่วมมือนำชาวประมงทะเลพื้นบ้านในพื้นที่ตำบลแหลมสนอำเภอละงูจังหวัดสตูล เพื่อควบคุมยับยั้งการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายในพื้นที่เกาะแก่งต่างๆและเขตพื้นที่ชายฝั่งภายในจังหวัดสตูลที่ติดกับทะเลเป็นการป้องกันและยับยั้งการทำประมงในทะเลที่ผิดกฎหมายควบคุมกำกับดูแลความมั่นคงของชาติทางทะเลในเขตพื้นที่จังหวัดสตูลควบคุมและตรวจสอบไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ควบคุมตรวจสอบและป้องกันการค้ามนุษย์ในภาคประมงทะเลในพื้นที่ของจังหวัดสตูล นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานจัดงานในครั้งนี้กล่าวว่า ต้องยอมรับว่าแม้จังหวัดสตูลจะมีบทเรียนที่ไม่ค่อยดีแต่หลายหน่วยงานความมั่นคงทั้งทหารเรือตำรวจฝ่ายความมั่นคงยังคงต้องเน้นหนักในการเฝ้าระวังเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซากขึ้นมาอีกการสร้างเครือข่ายด้านการข่าวในกลุ่มของประมงทะเลพื้นบ้านจะเป็นกำลังสำคัญในการแจ้งเบาะแสช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับทางการสร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ต่อนานาประเทศในการป้องกันและแก้ไขปัญหาปราบปรามการค้ามนุษย์อย่างจริงจัง นาวาโทรัฐพลแก้วกระจายผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่งที่452ได้กล่าวว่า หวังว่าการจัดงานในครั้งนี้เพื่อสร้างกำลังเสริมในงานด้านการข่าวโดยดึงชาวประมงพื้นบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ โดยหากพบเหตุสามารถติดต่อ โดยหากพบเมื่อเกิดเหตุสามารถติดต่อแจ้งทางหน่วยได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ในความมั่นคงของชาตินะครับ แล้วก็เป็นนโยบายหลักของประเทศนะครับ ในเรื่องการป้องกันและปราบปรามการค้าแรงงานมนุษย์นะครับ ซึ่ง ของ ประสบการณ์ที่เรามีจากผลกระทบอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายส่วนราชการต้องให้ความร่วมมือ
ฝั่งที่ 452 ครับมีภารกิจในการตรวจการทางทะเล ไปเนี่ย จะควบคุมพื้นที่ตลอดแนวชายแดนทั้งไทยแล้วก็มาเลครับ ซึ่งความคาดหวังที่จะได้ในการอบรมครั้งนี้ก็คือเราจะได้เครือข่ายการข่าวในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ครับเพื่อให้การค้ามนุษย์หรือว่าการกระทำผิดกฎหมายในทะเลเนี่ย เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการจับกุมหรือว่าป้องกันการกระทำความผิดครับ
ได้สามารถ จับชาวบ้านช่วยได้เยอะไหมคะ
ที่ผ่านมาครับก็ชาวบ้านใน ก็มีส่วนหนึ่งที่ให้ความร่วมมือครับวันนี้เราก็ได้สร้างเครือข่ายการข่าวเพิ่มเติมครับซึ่งจะทำให้การปฏิบัติงานของเรานั้นตรวจพบหรือว่า รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ก็ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐได้ครับตลอด 24 ชั่วโมงครับ
News24 นิตยาแสงมณีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน